สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสอีกเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ วันนี้พลอยใสก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ มาอัปเดตนะคะ รถกระบะแคปนะคะ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะคะ เป็นแคปไม่เอา4ประตู วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ สวยๆแบบนี้และก็ถึกทนด้วย ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยใสก็เลือกเป็น Nissan Navara 2.5e Black Edition ปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 เลขไมล์วิ่งไปแค่ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทเท่านั้นเอง รายได้ 17,000 บาทขึ้นไปก็สามารถเช่าซื้อได้แล้ว และเลือกผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด 7 ปีกันไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ลูกค้าเครดิตดีออกเริ่มต้นนะคะ ดาวน์0บาทได้เลย และสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะคะ รายได้ 17,000 บาทขึ้นไปก็สามารถเช่าซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ รับทุกสาขาอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจพ่อบ้าน ข้าราชการนะคะ ค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือแม้กระทั่งไรเดอร์ไลน์แมนก็รับทุกสาขาอาชีพเลย ขอแค่มีเอกสารนะคะ แสดงรายได้ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้ตรงไปตรงมา เท่านี้ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้แล้วนะคะ และสำหรับพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานถามว่าอายุงานกี่เดือนถึงต้องออกรถได้นะคะ อายุงานนะคะ 4 เดือนขึ้นไปหรือผ่านโปรแล้วนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นนาวาร่านะคะที่ถึกและทนมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะคะ เอาไว้ใช้งานกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะคะคันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะคะ ราคาประหยัดแถมได้รถสภาพใหม่ คันนี้เรียกว่าน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้ สีขาวดำดุๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน สำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดด้วยรวงผึ้งตัดด้วยตัวระบายความร้อนนะคะ ที่เป็นสีเทานะคะ เงาๆแบบนี้ แล้วก็ตัดด้วยสัญลักษณ์โลโก้นิสสันตรงกลางนะคะ บอกเลยว่าต่อถึงจะไม่ใช่แบรนด์หลักนะคะ แต่ คุณภาพนะคะไม่แพ้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 2 ทพเท่ารอเรือ 6853 กรุงเทพมหานครจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีดำขีดด้วยตัดขอบด้วยสีส้มสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้านะคะได้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟ daylight นี่สวยมากๆเลยนะคะ สภาพหลอดไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่มีรอยแตกงานนะคะ ยังใสยังกิ้งอยู่เลย ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลย ต่อมานะคะด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ต้องบอกเลยคันนี้ทรงน่ะดุมากๆนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อเขาก็จะมีการชนมาให้นะคะ ทั้ง 4 มุมเลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ตรงยางทั้ง 4 เส้นล้อทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว ไม่เคยกลับสี ไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยดัดแปลงตัวรถ และที่สำคัญไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ ถามว่าตรวจสอบยังไงนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถนำสำเนาเล่มนะคะ ไปตรวจสอบเช็คศูนย์ได้ทุกคันเลย หากพบเจอนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานนะคะ two-tone ลงดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กลงดำสภาพแม็กนะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย ยางก็จะได้เป็นยางปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ สภาพภายในซุ้มล้อใหม่กริบนะคะ คันนี้ล้างทำความสะอาดให้แล้ว ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำตัดขอบด้วยสีส้มสวยๆ แบบนี้เลย สติกเกอร์นะคะลวดลาย Black Edition มาครบนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจก ตัวกระจกจะเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีขาวตัวรถได้สวยมากๆ แถมคาดด้วยสีส้มแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลย คิ้วกันสาดนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้อีกต่างหากนะคะ ตัวกระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมโรงงาน ในส่วนของด้ามจับประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ สัญลักษณ์นาวาร่านะคะ โลโก้รุ่นมาครบ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ central lock นะคะ มีมาให้ด้วย มาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนเลย มาด้านหลังเขาก็จะมีในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์นะคะ Black Edition แล้วก็ทรงท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นทรงตูดเป็ดนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอย 1 ตัวนะคะ อยู่ตรงนี้เลย โลโก้รุ่นนะคะ มาครบบันไดหลังนะคะ ไฟท้ายแท้เดิมนะคะ เป็นไฟท้าย Daylight นะคะ เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟหลอดไส้ ที่สำคัญนะคะเขามีการกระแทกนะคะ ในส่วนของขอบไฟโคมไฟเนี่ยมาให้ด้วย แทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ มีรอยนิดเดียวนะคะ นี่เลย นี่ มีรอยนิดเดียวเลย แล้วก็สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ แทบจะไม่ค่อยบรรทุกหนักมาเลยคันนี้นะคะ การกระแทกใช้งานได้อีกยาวๆ เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน เปิดดูภายในกันเลยนะคะสำหรับภายในก็จะได้มาเป็นสีดำนะคะ ได้ส้มแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยมาก ระบบ central lock นะคะ ประตูโครเมียมด้านใน พามาดูด้านในกันนะคะ บอกเลยว่าด้านในสวยมาก ระบบแอร์นะคะ หมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ใช้งานง่าย พวงมาลัยก็เป็น multifunction ให้แล้วนะคะ นี่เลขไมล์ตามจริงนะคะ 47,000 กับอีก 491 กิโลเมตรนะคะ วิ่งไปน้อยมากๆเลย คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเจอในส่วนของตัววิทยุนะคะ เครื่องเสียงรองรับวิทยุ FM AM ทั้งหมดเลย ระบบแอร์เป็นระบบแอร์อนาล็อกนะคะ ได้มาเป็นเกียร์ manual แบบถุงคลุมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งข้อดีของเกียร์ manual ถุงคลุมนะคะ ก็จะกันสิ่งสกปรกนะคะ เข้าไปในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์ได้ดีเลย ต่อมานะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็จะได้มาเป็นเบาะหนังสีดำคาดสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสภาพเบาะใหม่มากๆคันนี้เบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มีเยินเลย เดี๋ยวเปิดดูด้านหลังกัน นี่ ภายในแคปนะคะคันนี้หูติดตั้งชุดเครื่องเสียงมาให้แล้วบอกเลยว่าคันนี้แค่ชุดเครื่องเสียงได้ไปเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะ ติดตั้งของอย่างดีมาเลย แล้วก็มีตู้ลำโพงนะคะ อะไรเสร็จสรรพมีเบาะรองนั่งนะคะ สภาพนะคะ กว้างขวางอยู่นั่งสบายนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับออกมาได้อีกนะคะ ถ้ามองภาพรวมก็ถือว่านั่งสบายเลยนะคะ แถมมีเพลงฟังด้วยนะคะ เปิดเพลงลั่นๆนะคะ ใครที่สายลำโพงสายซิ่งนะคะ บอกเลยคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ถูกใจแน่นอน ที่สำคัญราคาไม่แพงราคาจับต้องได้ด้วยนะคะ รายได้ 17,000 บาทก็ออกได้นะคะ คันนี้ ราคา 400,000 นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อมาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 081 156 4065 นะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้เลย แต่รับประกันได้เลยว่าคันนี้นะคะ คุ้มค่ากับการที่เราจะต้องควักเงินในกระเป๋ามาซื้ออย่างแน่นอนนะคะพลอยใสกล้าการันตีเลย ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากจะออกรถหรือใครที่มีแผนกำลังจะออกรถกลับบ้านช่วงสงกรานต์นี้อยู่ อย่าลืมนึกถึงพลอยใสด้วยนะคะ อยากดูแลนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสให้แน่นอน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ